นี่ไง
ไหน
ใช่ป่ะ <laughs> นี่
คุณลัคนา
ขาย
What are you doing?
คุณลัคนา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ
โชว์น้ำพริกเห็ด
ขอบคุณเขาไล่ขายน้ำพริกคางกุ้งเราก็จะไล่ขายน้ำพริก
เขากำลังกินกันอยู่อย่างนี้
เดี๋ยว
ไม่กำลังกินน้ำพริกอยู่จิ๊บแล้วมัน
พี่จี๊บทักมา
ว่าอร่อยมาก
เออ
นี่ไงคางกุ้ง
เออนี่น้ำพริกคางกุ้งพี่แขก
มา กินน้ำพริกประชันกันหน่อย
เออก็พี่แขกบอกแล้วว่าพี่แขกจะขายน้ำพริกเป็นเพื่อนถูกปะ
ใช่
ใช่
ขายน้ำพริกเป็นเพื่อน นี่แล้วพี่แขกคือยังไม่ได้ชิมน้ำพริกคางกุ้งล็อตใหม่นี้เดี๋ยวจะให้ไปชิมเพราะเดี๋ยวเราเจอกันวันพฤหัสนี้นะ
ใช่
เออนี่ไง
โอ้ยนี่ลูกสาวจี๊บเหรอสวัสดีค่ะลูก
แม่ ใช่ครับชื่อน้องนารา
เออชื่อน้องอะไรลูก
อ้าวอ้าวประชัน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 
มาชันกันนางฟ้ากับคางกุ้งอ่ะ
อ้าวคางกุ้งมา
อ่ะ อ่านี
นางฟ้านี่มีคนแซวพี่โอแบบนี้ว่าถ้ามีน้ำพริกนางถ้ามีน้ำพริกนางฟ้าแล้วอ่ะน้ำพริกคางกุ้งของเราต้องเป็นน้ำพริกเทวดาแล้วแหละ
่
น้ำพริกเทวดากับน้ำพริกนางฟ้า
น้ำพริกเทวดานางฟ้าเออเนาะ
เนาะเออน่าจะเข้ากันได้ดี คุณ คำผกา ล่าเริงมากเลยใช่ไหมมันอยู่เชียงใหม่
ไม่แล้วคือจิ๊บมันน่ากลัวมากคือมันกินแป๊บเดียวมันก็หมดกระปุก
ไม่ใช่แค่พี่แขกคนเดียวทุกคนที่ซื้อไปบอกว่ามันไม่มีโอกาสได้แบบกินวันที่สองอะ วันแรกคือหมด
วันแรกคือหมด
แต่คนคิดถึงน้ำพริกคางกุ้งมากจิ๊บแล้วคนอยากกิ่นน้ำพริกตาแดงมากจิ๊บ
ใช
consider จะทำน้ำพริกตาแดงไหม
พี่แขกก็เข้าใจว่าความน้ำพริกตาแดงเนี่ยมันมีความยากและต้นทุนสูงขนาด
ดู
แต่มีคนถามจริงๆ
ดูอีแม่ล้างจานไปตัว
ใช่มีคนถามจริงๆน้ำพริกคุณจี๊บนี่เจ้าเดียวกับแซ่บลืมของเราใช่ไหม
อ๋อ ล้างจานก็ขายของอีกแหละ
ล้างจานก็ขายของอ่ะ
โอ้
มันคือสิ่งนี้
นี่เออว่าจะถามอยู่ว่าสินค้าของคำผกาเนี่ยส่งต่างประเทศได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวเหรอมัน
มันต้องแบบว่าต้องหิ้วไปสมมุติจะเดินทางแล้วก็แบบหิ้วโหลดใส่กระเป๋าไปอย่างเงี้ยได้
อ๋อ นี่
มีคนหิ้วไป
นี่เอาจริงว่าจะถามว่าจะโทรไปถามพี่โออยู่เหมือนกันเพราะว่ามีคนดูที่ญี่ปุ่นน่ะเขาบอกว่าอยากจะซื้อน้ำพริกคางกุ้งแล้วเขาบอกส่งผ่านไปรษณีย์ไทยได้เพราะว่ากุ้งอ่ะมันเข้าญี่ปุ่นได้
น้ำพริกคางกุ้งน่าจะได้นะ
ใช่ไหม
ส่งไปรษณีย์ไทย
น้ำพริกคางกุ้งส่งได้แต่ค่าส่งจะเท่าไหร่
ค่าส่งก็ต้องไปเช็คช่างแล้วก็ไปเช็คที่ไปรษณีย์
อ่า
ก็
อ่าเขาเช็คมาให้เบื้องต้นเขาบอกว่าอ๋อยังไงก็แพงกว่าค่าน้ำพริกแน่นอน
ใช่เออประมาณนั้นนะ
มันต้องรักกันมากจริงๆนะ
เน้นค่าแพ็กเกจจิ้ง
อืม
แต่คนเขาอยากกินจริงนะเนี่ยมีคนบอกเราว่าแบบที่ญี่ปุ่นที่อเมริกา ที่อะไรล่ะสวีเดน
อืม
โหอันนี้คือต้องใช้ไกลประเทศเลยอ่ะ
จิ๊บหาตัวแทนจำหน่ายที่ญี่ปุ่นหรืออเมริกาไหมล่ะหาคนไทยที่อยู่ญี่ปุ่นน่ะ
แล้วก็ส่งไปให้เขาใช่ไหม
เออแล้วให้เขาเป็นคนจัดจำหน่ายที่จิ๊บ
ใช่
จริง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  กำลังดูอยู่เนี่ย
อุ้ยภาพที่มีคนไม่เคยเห็น
อืม
จิ๊บหน้าใสใสเลยว่ะ
อุปการล้างจาน
ไม่มันเป็นแอป TikTok
เออแต่แขกก็จะใสว่ะ
มันเป็นฟิลเตอร์ครับพี่โอ
มันเป็นแอป TikTok มันเป็น
อันนี้เราไม่ได้เปิดแอปอะไรเลยนะ
ไม่ TikTok มันใส่แอปให้อัตโนมัติทุก
จริงเหรอ
ใช่
คนจะหน้าประหลาดหมดเลยทุกคนจะคางแหลมจมูกเล็กหมดเลยแล้วทุกคนก็จะหน้าเนียนเป็นผิวกระเบื้องซึ่งมันผิดมนุษย์มนามาก
แต่ เฮ้ยแต่เธอสวยอยู่นะไม่ผิดสวยอยู่
ไม่มันเป็น TikTok ไงมันไม่ใช่หน้าจริงเรา
อืม
แรงมาก
กูนี่เฮ้ย
แรงมาก
จะบอกว่าน้ำยาล้างจาน คำผกามันเป็นน้ำยาล้างจานที่เลอค่าอมตะมาก
ใช่ครับก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเวลาเราล้างจานเนี่ยเราจะชูน้ำขวดน้ำยาล้างจานด้วยเหรอ
มันทำให้เรารักการล้างจาน
นี่คือ
ใช่ถนอมมือ
นี่เรามาอาศัย ไลฟ์ของจิ๊บอะอาศัยขายของเราด้วยได้ไหม
ตลกเนาะเออ
ตามสบาย
ไม่ต้องติดตะกร้านะ
อ๋อ เดี๋ยวนะเออต้องติดตะกร้าด้วยนะไม่เป็นไรยังไงเรามีน้ำพริกอยู่เราก็ขึ้นตะกร้าแบบนี้ได้
ไม่หรอกไม่ต้องติดตะกร้าหรอกเราแค่ขอแบบว่า
ไม่เป็นไรรีบขายไปเถอะ
ไม่งั้นเดี๋ยวผิด
อย่างเงี้ยขอ
ไม่
ไม่งั้น
airtime
เป็นไรเราอย่างนี้ก็พูดผลิตภัณฑ์พี่แขกไปแล้วเราก็ชูน้ำพริกไปด้วย
ไม่งั้นเครียด
มันจะได้ไม่ผิดกฎ
พี่แขกไม่ได้เล่นต่อค่ะเป็น
ใช่
account ของกาด
ใช่
อืม
พี่แขกไม่เห็นแอปต่อ
ไม่มี
เออ
บังเอิญว่าวันนี้มากินข้าวบ้านพี่แขก
นี่ วันนี้พี่แขกคั่วจิ้นส้มใส่ไข่
คั่วจิ้นส้ม มากินปะ
อุ้ย พูดถึงจิ้นส้มอ่ะอยากกินอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องสั่งเดี๋ยวรวมออเดอร์นะสั่งกาสันขยอมออนไลน์
นะ แม่เล่น TikTok แล้วเหรอไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นี้ของกา
เออ
อันนี้บังเอิญว่านี่อะไรเรามาอยู่ด้วยกันก็เลยได้แบบว่าเปิด TikTok ดูเอ้าจิ๊บไลฟ์แล้วจิ๊บก็เห็นเราเราก็เลยทักกันแล้วก็ดึงเข้ามา
ใช่ใช่ใช่ นี่นะนี่แล้วมีคนบอกว่า
อ่ะทุกคนดูแม่ล้างจานไป
เออดูแม่ล้างจานปะอุ้ย
คนดูเท่าไหร่เนี่ย 1.9K TikTok มันคนดูเยอะนะ
46ซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่ครับพี่โอ
ปกติ10 19
แม่ควรไลฟ์ TikTok แล้วขายในกาดสังขยอมโอ้ย
ปกติก็10 กว่าๆอะไรอย่างเงี้ย
เราเคยไลฟ์ก็คนดูนิดเดียวเอง
เออ
ไลฟ์นะใน
เออ
Shopee ใน TikTok อะไรพวกนี้นะเครียด
อ๋อ
บังคับโน่นนี่อะไรก็
เออเออ
ผิดกฎเยอะมากเลยอ่ะแล้วเรา
ไม่รู้ เออ
ใช
เจอแบร่นด์ไปยาวนานมากเลยอ่ะ
อ๋อเออพูดก็ไม่ได้ตะกี้พูดไปไงเดี๋ยวโดนบล็อกอีก
เออพูดก็ไม่ได้พูดก็ไม่ได้ถูกต้อง คุณสุภวัฒน์บอกว่าแม่แขกมาเรียกคนดูนะครับ
ใช่
มีคนบอกว่าคุณ
เดี๋ยวคนก็จะเข้ามาแล้วเรียกกันมาแล้วมาดูแม่ล้าง
นี่
ไลฟ์กิน
จาน
คือจะบอกว่าน้ำยาล้างจานคำผกาล้างข้าวจานนี้สดมาก
ส้ม เออดูแม่ล้างจาน เอาจริงๆก็ดูเพลินอยู่นะเนี่ยแม่ล้างจานเนี่ย
จิ๊บหยุดขายแล้วดูแม่ล้างจาน
ขายไม่พี่โอไม่ต้องขายแล้วเนี่ยดูแม่ล้างจานอย่างเดียวพอ
เดี๋ยวให้อวดบ้านพี่แขกอะ
อวดบ้านพี่แขกอวดบ้านพี่แขก
ตู้เย็นนาง
ตอนนี้ อ่า
ให้ดูตู้เย็นนางนะ
ตู้เย็นนาง
ไม่มีอีกแล้วโคตรโคตรดูเด็ก
อะไรอ่ะคือ
คือแบบโคตรมีระเบียบอะ ดูดิ
อุ้ย จริงเป็นระเบียบสุด
ถ้าเป็นบ้านเรามันจะเป็นสภาพไหนอะคิดดูดิ
พี่แขกเคยสอนจัดตู้เย็นมาแล้วพี่โอ
โอ้ยสอนไปเถอะอย่างเรานะไม่จำ
ทุกอย่างมีความเป็นระเบียบมาก
ใช่นี่ดู
ตอนนี้ฝนตกหนักไหมครับมีคนถามมา
ตอนนี้คือตกปลอยๆแต่ว่าน้ำกำลังขึ้นที่น้ำปิงล้นแล้วล่ะขึ้นที่แถวสันปะก่อยขึ้นท่วมถนนละ
อืม อ๋อ ในชานเมืองเนาะ แต่ปกติแล้วมันขึ้นแล้วมันก็ลงไหมหรือมันขึ้นแล้วมันแช่ครับ
แล้วแต่นะปีนี้มันแลจะเยอะอยู่นะ
อ๋อ อ๋อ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  โอ้ยบ้านนางสวยยังไม่เคยไปเลยอ่ะ
อ๋อจิ๊บยังไม่เคยมาเหรอ
ยังไม่เคยมา
นี่ นี่เวลานางไลฟ์นางก็จะนั่งอยู่ตรงนี้
เห็นอยู่แสดงว่าเมื่อกี้เพิ่งไลฟ์ข่าวจบคนไม่จบไป
นี่ไง ใช่ใช่ไลฟ์กับคุณอั๋น
แน่เลยใช่ไหม โอ้นี่ทุกคนนี่คือเบื้องหลังอุปกรณ์
นี่ อ่า
ด้านหลังคือนั้นคือห้องโยคะแน่ๆใช่ที่แขกไปไลฟ์ให้ดูอยู่
อันนี้คือห้องโยคะ ห้องของจักรพรรดินี
ดี
ข้าหบดี
ค่าพอดี
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ผิดกฎชุมชนนะครับระหว่างที่ดูบ้านพี่แขกไปนะฮะนี่เลย
ค่ะ
น้ำพริกคางกุ้งคุณจี๊บนะครับน้ำพริกคางกุ้งคุณจี๊บโลโก้แบบนี้นะครับกระปุกละ139 บาทตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีใน TikTok อยู่ด้วยนะฮะ
นี่ส่งฟรีด้วยเหรอ
พี่โอใน TikTok คือให้โปรโมชั่นส่งฟรีเรา1 เดือนเต็มๆพี่โอ
โอ้โห โอเคเนาะ
แล้วออเดอร์มันก็โอเคเลยนะแล้วคือ TikTok เขาจัดการดีอ่ะ
มาเถอะ มาเข้าวงการ TikTok
มีคนบอกว่า I love TikTok very much นะฮะ
พี่อะแรมเต็มละ ไม่ไหวนะอยู่คนเดียว
เข้าใจ
ไหนจะเฟซบุ๊กไหนจะอะไร
เราจะได้แชร์ของตะกร้ากันได้
ไม่เคยมีคนบอกว่าเนี่ยคุณจิ๊บขายน้ำพริกคางกุ้งนะแล้วก็เอา น้ำพริกของพี่แขกมาขายด้วยก็เลยบอกว่าพี่แขกไม่ได้ติดตะกร้าใน TikTok เพราะฉะนั้นมันก็เลยเอามาขายไม่ได้ นี่ไงคุณผู้ชมน้ำพริกนางฟ้าน้ำพริกนางฟ้าที่ กรอบมีเห็ดอะไรบ้างครับพี่โอ
เดี๋ยวนะเขาอ่านก่อน
แอดมินครับแอดมิน
เห็ดนางฟ้าเห็ดออรินจิเห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทองใช่ใช่ใช่
หอมแดงพริกผงปรุงรสดอกเกลือน้ำมัน
โอเคง่ายๆก็คือว่าเปลี่ยนจากคางกุ้งเป็น
ใช่เป็นเห็ด
เห็ดแค่นั้นเองพี่แขกบอกแล้วเปลี่ยนแค่นั้นเองก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งจะมีความแบบกรอบ
ใช่ เพราะว่าพี่แขกกะขายเทศกาลกินเจ
ๆมันได้ใช่ไหมพี่แขก
กินได้ค่ะ
ได้
กินได้
คน
มังสวิรัติ
นะกิน
กินเจกิน
ได้อิสลาม
ได้นะ
ได้
ได้
ใช่ใช่ใช่ หลายคนดีใจเพราะว่าคนที่แพ้กุ้งอ่ะก็จะไปกินน้ำพริกนางฟ้า นี่
ใช่
ส่วนใครชอบกินกุ้งก็คือกินน้ำพริกคางกุ้งแบบนี้รสชาติเหมือนเดิมส่วนผสมเดิมทุกอย่างโรงงานเดิมทุกอย่าง
มือถ้าเป็นน้ำพริกคางกุ้งเนี่ยมันจะไอ้นี่ไง
นี้ส่งฟรีด้วย
มันจะกรอบหอมมันจะแบบว่า crunchy มันจะมีความแบบ
เออเออปวดเข้า
ทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่เป็นไร TikTok ไม่ได้
นี่เอาจริงนะเอาจริงนะคือกำลังอยากจะลองเอาน้ำพริกนางฟ้ามาผสมกับน้ำพริกคางกุ้งแล้วมาแบบ mix รวมกัน
ได้
ใช่
เนาะ
พี่ยังเอาไอ้ตัวนี้มาผสมกับน้ำพริกนางฟ้าเลย
อ๋
พี่แขก
คุ
อ
เป็นคนชอบกินคางกุ้งทอด
ริคาเกะ
อ๋อ
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมจึงคิดน้ำพริกคางกุ้งตั้งแต่แรกไงเพราะ
สองอย่าง อ่ะ
เออ
เป็นคนชอบกินคางกุ้งทอด
ไหนๆก็ไหนๆละ tie-in สินค้า
อ๋อ
อันนี้น้ำปลา เอ้าหลุด
เอ้าปิดกล้องปิดกล้อง
ไลฟ์อยากมีแขกรับเชิญอะไรอะไรอ่ะ
เอ่อ กระปุกแดงกับกระปุกดำต่างกันยังไงอ๋อเล่าให้ฟังก่อนว่ากระปุกแดงกระปุกดำอันนี้นะครับเป็นน้ำพริกคางกุ้งที่เป็นรส original นะครับ original ที่ขายในตอนนี้คนที่ซื้อไปจะได้กระปุกดำแบบนี้นะครับแต่ว่ากระปุกชมพูเนี่ยมันไม่ใช่กระปุกแดงนะมันเป็นสีชมพูแต่คือเรารู้สึกว่าสีชมพูมันสวยดีก็เลยลองเอามาทำดูสักประมาณแบบ10กว่ากระปุกเท่านั้นเองว่าถ้าออกมาแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงปรากฏว่าสีชมพูมันก็สวยก็เลยจะให้ รสต้มยำกุ้งในเดือนหน้าเนี่ยเป็นกระปุก
อ๋อจิ๊บจะมีรสต้มยำด้วยเหรอ
นี่แขกมีคน request ต้มยำกุ้งมาเยอะมากบอกว่าอยากได้
โอ
อ๋อ
ความ
้
มะนาวปลอม
มะนาวปลอมจริงๆ
มะนาวปลอมจริงๆไม่โกหกเลย
ไม่โกหก
ไม่โกหกว่ามันคือมะนาวปลอม
ใช่เพราะเราใช้มะนาวปลอมจริงๆ
เออ เพราะเราใช้มะนาวปลอมจริงๆถูกต้องนะครับ
ไม่สร้างภาพ
เออ ตัวนี้ยังไม่ได้ลองเดี๋ยวต้องสั่งมา น้ำปลานี่ก็คือเป็นน้ำปลาที่
หัวน้ำปลา
เป็นน้ำปลาที่ไม่มีการผสมน้ำตาลผงชูรส
หัวน้ำปลาแท้ อ่า
ดังนั้นจะเค็มมากถึงมากที่สุด
คือหมักจาก หมักแล้วหมักในเขาเรียกตุ่มอ่ะที่หมักในตุ่มแล้วก็
อ่าอ่า
โอ้
กรอกลงขวด
อ๋อ
หมักในโอ่ง
เรียกว่า
ที่แกลงตอนที่พี่หนีไปอยู่ทะเลอะเมื่อ3
เออ
เดือนเมื่อเป็นต้นปีแล้วก็ไปเจอแล้วก็สั่งมาขาย
ครับ ครับ อ๋อเหรอ เออ
ของที่แกลง
เออ
ระยอง
อ๋อที่แกรงอ๋อที่ระยองโอเค ที่ระยองหรือที่จันทร์มันมีน้ำปลายี่ห้อหนึ่งแต่ว่าเออมันไม่พูดแล้วกันเนาะมันก็อร่อยอยู่เหมือนกันไม่ได้ขาย
พรพิมล
กระถงกระต่ายอะไรอย่างเงี้ย คุณจิ๊บบอกให้คนมารีวิวกดดาว ตรงของตอนขายด้วย กด กดรีวิวดาวหรอยังไงอ่ะ <laughs> ใครทำเป็นบ้าง
อะไรนะ
คนรีวิวดาว ไม่เป็นหรอกเขามีให้รางวัลมีอะไรอย่างงี้กันด้วยนะ
อืม อืม ใช่ใช่
แล้วอีรางวัลเนี่ยมันก็เอาไปแบบว่าคือถ้ามันรวมกันเป็นเยอะๆมันก็จะได้เป็นสตางค์อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่เราก็ได้เราก็มีรายได้จากตรงนั้นด้วยเหมือนกันเหมือนกันเออนะฮะนี่ที่เห็นอยู่คือน้ำพริกเผ็ดนะ
เหมือนดาวเฟซบุ๊กอะ คล้ายๆอย่างนั้น ได้เพชร ได้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ไหนดูตะกร้าสินค้าจิ๊บดิอ๋อมีอยู่หนึ่งอย่าง
มีอยู่ตะกร้าเดียวครับตอนนี้ตะกร้าเดียวเท่านั้นนี่นะฮะ แล้วก็ สัญญาณหายเหรอ สัญญาณหายนิดนึงหยุดไลฟ์ชั่วคราว
รีวิวสินค้ากดดาว
เรากดสั่ง
อ๋อ อ๋อระบบมันสั่นโอเค ระหว่างนี้ก็
รีวิวสินค้ากดดาวเหรอ
ใช่ใช่ใช่ที่กรุงเทพฝนก็ตกก็เลยคิด
ฝนตกมากกรุงเทพฝนตกเยอะไหมจิ๊บ
ตกเยอะพี่แขกตกตั้ง
ตกหนามาก
แต่ตอนบ่ายเอ้ยเอ้ยเออจริงๆมันตกตั้งแต่เช้าแต่ตกปล่อยๆแล้วก็แบบช่วงกลางวันมันก็หายไปแล้วมาตกอีกทีประมาณสักทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งนี่คือแถว
คนหนึ่ง
บ้านพี่แขกอะไม่ต้องรดน้ำต้นไม้
จิ๊บชอบอันนี้ทำงานตอนเช้าอ่ะไม่ต้องติดฝนเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนต้องติดฝนอยู่ที่บอยค่ะหารถกลับบ้านไม่ได้
อ่า
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะต้องทุลักทุเลนั่งรถไฟฟ้ากลับกับจิ๊บอ่ะแล้วไม่แต่งจิ๊บมารับอ่ะจิ๊บจำได้ปะ
อ่าอ่า จำได้จำได้
คือติดฝนกันทุกข์ทรมานมาก
ตลกมากเลยนะตอนนั้นอะ
แล้วขอเมานิดนึงได้ปะ
ได้
คือพี่แขกอ่ะเคยติดฝนอ่ะ
พี่แขกทำไมกล้องมันไม่ติดอ่ะ
ที่บอยค่ะ
เอ้าติดนะพี่ยังเห็นอยู่เลย
หรอไลฟ์หยุดชั่วคราวแขกรับเชิญจะกลับมาในไม่ช้า
ก่อนเมาส์เปิดกล้องก่อน
ก่อนเมาส์เปิดกล้องก่อนมีคนบอก เดี๋ยวไม่รู้ว่าใครมาโอเค
นี่พี่ยังเห็นอยู่เลยอ่ะเห็นปะ
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ
จ้าพี่แขกว่า
อ่ะพี่แขกว่ามาใหม่
เอาอันนี้พี่ไข่ต้องไปอยู่หลังกล้องใช่ไหม
เออ
ไม่จะบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะติดฝนอยู่ที่บอยแล้วฝนตกหนักมากแล้วรถติดมากอ่ะแล้วก็คือใครเมตตาขับรถไปส่งที่แขกที่บ้านหรือปะ
ใคร
พ่อกับแม่ช่อ เพราะว่าตอนนั้นจัดรายการกับช่อไงแล้วก็คือไปรอกันอยู่ตรงร้านอาหารแถวสุทธิสารน่ะจิ๊บ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วก็กินข้าวกันจนแบบ กินข้าวก็แล้วอะไรก็แล้วอะไรก็แล้วอะไรก็แล้วฝนก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดอ่ะแล้วรถก็คือติดมากอยู่ปีนึงอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็คือพ่อกับแม่ช่อก็แล้วก็ช่อก็นั่งไปด้วยนะก็คือพยายามไปส่งพี่ไข่กลับบ้านตอนนั้นพี่ไข่ยังอยู่วิภาวดี48มั้ง
อืม
คือ ทุลักทุเลรับแล้วกว่าจะพ่อแม่ช่อกับช่อกว่าจะกลับบ้านได้อะในวันฝ่าฝนอะจิ๊บแม่คืออ้วกในรถเลยอะ
เหรอ
อุ้ย
มัน 5-6 ชั่วโมงอะ
เพราะบ้านไกลมากเหรอ อืม
เออ เนอะ
คือเนี่ยฝนตกแล้วก็จะนึกถึงความทุกข์ทรมานที่เรากลับบ้านไม่ได้อะ
เออไม่พี่แขกแต่ความต่างมันคืออะไรรู้ไหมตอนเนี้ยความต่างมันคือแถวบ้านเราอ่ะน้ำมันระบายเร็ว เรารู้สึกว่าน้ำมันระบายเร็วขึ้น
โอ้ เมื่อวานวาสนาเล่าให้ฟังว่าแถวหลักสี่คือดีงามมากคลองบางเขนใสสะอาดน้ำฝนตกน้ำไม่ท่วมขังคือคุณภาพชีวิตดีขึ้น500เท่าแล้วนางก็โพสต์ Facebook สรรเสริญคุณชัชชาติหนักมาก
อืม
ทั้งที่บนถนนวิภาวดีตอนเนี้ยมันทำทางระบายน้ำอ่ะแล้วมันแบบ หยุดแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหยุดการไหลของน้ำอยู่เป็นช่วงๆเลยอ่ะเพราะมันเอาอะไรนะพวกแบริไอ้แท่งปูนไอ้ปัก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 อยู่
ไม่กินอยู่
เราก็คิดว่ามันจะขวางทางน้ำเนาะแต่ก็มันก็ระบายได้เหมือนกันเพราะว่ามันมีอาจจะเส้นทางอื่นเพราะว่ามันมีคลองบางบัวคลองบางเขนอะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปนี่คือคุณกินเล่นหรือว่าเป็นอาหารค่ำเนี่ย
กินเล่น กินอาหารข้าวมากินเสร็จแล้วกินเป็นกับแก้ม
อ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้
คิดถึงกับแก้มคิดถึงนางฟ้า
คิดถึงเทวดาด้วยน้ำพริกเทวดาจิ๊บ
เออ นี่คือถ้ารู้มาก่อนว่าชื่อน้ำพริกนางฟ้าจะตั้งชื่อน้ำพริกคางกุ้งว่าน้ำพริกเทวดาแล้ว
เทวดาเออ
เออ
ของลูกของ
ไอ้ผลิตภัณฑ์เรานี่ไม่เคยคิดอะไรนานเลยเนาะ
เนาะเนาะ
ชื่อตั้งชื่ออะไรน้ำพริกนางฟ้าอืม
สุรา สุราแปลว่าเทวดานะ
อ่า
สุรา
อืม
อสุราคือยักษ์ไง
อืม
พวกไม่กินเหล้าคือ
อ๋อ
อสุระ
เป็นยักษ์อสุรา
อืม ไม่ไม่เคยเห็น feel นางกินอย่างเงี้ย
อะไรนะ
ไม่เคยเห็น feel แขกกินอย่างนี้
มันหยุดไม่
เออ
โดนัทโดนัทรออยู่นะ
ได้
เออ
น้อยดูดนิ้วหนาว เพราะว่าเกลือนี่ดอกเกลือดอกเกลือจิ๊บ สิ่งที่อร่อยที่สุด
เออ
โชว์ดอกเกลือด้วยอ่ะ
เห็นด้วยเหรอ
เห็นไหมเนี่ยเห็น
ในใน
เนี่
ไหม
ในน้ำพริกนางฟ้าคือเห็นด้วยอ๋อ
ยเห็นดอกเกลือไหม
เพราะว่าในน้ำพริกคางกุ้งมันน่าจะแบบ
เนี่ยจับโดนดอกเกลือโอ้ย
mix รวมกันหมดแล้ว
กัดกัดก้อนเกลือกิน
เห็น
นี่
จน
เกลือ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 
คนสันขยอมกัดก้อนเกลือกิน
จิ๊บ นี่คือเกลือ
นี่ให้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติ
อ๋อ อันนี้คือ
เกลือพีระมิด
ใช่สวยมากเกลือพีระมิด เราอยากรู้ว่าอันนี้คือดอกเกลือใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ย
นี่ อันนี้เป็นดอกเกลือเป็นดอก
มันมีอีกแบบหนึ่งที่พี่โอเคยให้เป็นแบบซองเล็กๆมาคือดอกเกลือกันชงป่ะ
อ่า
อันนั้นคือมันต่างกันยังไงอ่ะ
อันนั้นคือใส่อะไรก็อร่อย
อันนั้น อันนั้นใช้แทนผงชูรส เพราะมันใส่อันนั้นไง
อ๋อ คือมี
มี
มี
เขาว่า
อุมามิ
อันนั้นอ่ะ
สาร
อ่าใช่
ส่วนประกอบกันชงเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย
มีสารพิเศษ
อืม เกลือลับ พูดไปเดี๋ยวโดนบล็อกนะเว้ยพูดไปเดี๋ยวผิดนะ
ใส่อะไรก็อร่อย get แล้ว เออใช่ ไม่เป็นไรยังไม่เตือน
เกลือลับ
นี่ เดี๋ยวกินเกลือให้ดู
กัดก้อนเกลือกิน
อ่า อ๋อ
จะได้ยินเสี ยงกัดก้อนเกลือ
เค็มไหมอ่ะ
มันเค็มขนาดไหนอ่ะมันเค็มเท่าเกลือแบบ
มันเหมือนเกลือไหมอ่ะ
มันไม่เค็มมากนะมันเค็มน้อยกว่าอีปรุงทิพย์เยอะ
ครับ อ๋อแต่เกลือพวกนี้มันมีไอโอดีนไหมดอกเกลือเนี่ย
ไม่มีอันนี้เป็นเกลือสินเธาว์
เกลือสำหรับคนฉลาดไม่ต้องการไอโอดีน
สลัดสลัดแล้วไม่ต้อง
ฉลาดอยู่แล้ว
เออ
ไม่ต้องเพิ่มไอโอดีน
แต่เป็นคอพอกแทน <laughs> แต่เป็นคอพอกแทน
นี่ ใส่ดอกเกลือลงไป
โอ้ย
เดี๋ยวคือเฉพาะที่มันใส่เนี่ยมันก็เค็มอยู่แล้วนะ
นี่
โอ้โหอ่ะ
เออ
เอาเข้าไป
เห็นแล้วหิวน้ำเลยอะ
เอ้ยเหลือหิวน้ำเลยอ่ะ
มันอร่อย
เออมันอร่อยแต่ความดอกเกลือเนาะมันนัวจริงๆนี่ค่ะ
คำผกากัดก้อนเกลือกิน
เออ อือหือ ชีวิตดี
ดึงคุณพงษ์มาเมาส์ด้วยสิ
ชีวิตข้าบดีเชียงใหม่
ดีเนี่ยฝนตก
เออ
แม่ไตเหล็ก
แม่ไตเหล็กมีคนบอกว่าแม่ไตเหล็ก
ไหน ใจเหล็ก
แม่ไตเหล็กทุกคน เออเค็มถึงใจไตถึงใจ
นางฟ้าไตเหล็ก
เออ
อะไรเนี่ยอยู่ๆก็มา live TikTok อะตลกว่ะ
ไม่ไม่ไม่ตอนเนี้ยพี่โอมันคือพี่แขกไลฟ์แล้วเราอ่ะก็ดู
เรามานั่งดู
ก็เหรอ
พี่แขกไลฟ์แล้วเราก็นั่งดู
เจ๊ขายของของเธอไปฉันจะอยู่เป็นตัวประกอบให้
เออ
โอ้ยแต่ตัวประกอบเนี่ยมีของประกอบด้วย
ตัวประกอบดูดิสามอย่างบนโต๊ะนี่ยังมีอันนี้อีกนะ
นี่
คอมบูชา
เออมีทุกอย่างนี่
สินค้าอยู่กับตัว
นี่
ยังไม่โดนเตือนใช่ไหมเนี่ยว่าโฆษณาแฝงอะ
ตลอดเวลา
เนี่ยชิมน้ำพริก
บ้ามากเลย
อ่า
ไม่เกลียดเนาะอยู่ๆก็มาชิงพื้นที่เขาเออ
เออ
ไม่
คนไรวะนิสัยมีหน้าเพื่อนไม่ครบ
เออ
ไม่มีเพื่อนคบแต่มีลูกๆคบเออมีลูกๆคบทำไมพี่แขกถึงไม่ทำน้ำพริกคางกุ้งแต่ตอนแรกอ่ะ
ก็จะให้จิตทำไง
โอ้ย
จริงๆจริงๆ
เออ สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้
คือ อันนี้เอาจริงนะจิ๊บพี่รู้ว่า เมื่อเราโดนเล y off กันน่ะทุกคนลำบาก
อืม อืมใช่
เราจะไม่ปฏิเสธความจริงแล้วเราจะไม่แกล้งทำเป็นไม่ลำบาก เราทุกคนลำบากกันมากแต่ว่าพี่แขกรู้สึกว่าพี่แขกมีสินค้า
อืม อืม
พี่แขกมีสบู่มีแชมพูมีอะไรตั้งเยอะอ่ะพี่แขกยังมีทางไปนึกออกปะแต่น้องๆอ่ะแล้วพี่แขกเห็นจี๊บเห็นพงทำรายการอะไรอย่างเงี้ยพี่แขกก็รู้ว่าการทำสื่อสมัยเนี้ย
อืม อืม อืม
ถ้าเราอ่ะไม่ขายของที่เป็นแบรนด์ของเราอ่ะเราไม่มีทางเลี้ยงตัวเองได้จี๊บเราก็รู้ว่าเราไม่เคยได้อะไรจากแพลตฟอร์ม ต่อให้จะมีคนดูเราล้านวิวอ่ะก็ไม่
อืม
ก็ไม่ใช่ผลตอบแทนที่จะเลี้ยงตัวเราได้แล้วก็ไม่ยั่งยืนจิ๊บ get ไหม
อืม
แล้วเราจะ
เก็ต
end up เป็นคนขายตัวจิ๊บหมายความว่า เราจะ end up เป็นคนทำสื่อที่ทำทุกอย่างเพื่อได้ engagement
อ่า
เราจะ end up เป็นคนทำสื่อที่ทำทุกอย่างเพื่อยอดวิวเราจะ end up เป็นคนทำสื่อที่ไม่อยากให้ความขัดแย้งในสังคมนี้จบลงเพราะถ้าไม่มีความขัดแย้งเราไม่ได้เงิน
อืม อืม
แล้วพี่แขกก็ไม่อยากให้เราเป็นคนทำสื่อแบบนั้นแล้วพี่แขกก็เห็นว่าสินค้าหลายๆตัวของ
อืม
Voice มันมี potential
ใช่ใช่
แล้วมันก็มีตัวที่ไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะแล้วพี่ก็เห็นจิ๊บเห็นพงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็รู้สึกว่ามันอยู่ในสเกลที่จิ๊บกับพงอ่ะ handle ได้
อืม
พงอาจจะทำตัวยาดมอะไรอย่างเงี้ย ตัวไอ้ยาหอมสมุนไพรแล้วพี่ก็
อ่าฮะ
จิ๊บอ่ะตอนที่จิ๊บอยู่ Voice จิ๊บก็เป็นคนที่ขายน้ำพริกคางกุ้งอินมากนึกออกปะ จิ๊บเป็นคนที่อินกับน้ำพริกคางกุ้งมากที่สุดในบรรดาทุกคนที่ตอนอยู่ Voice แล้วขาย
แล้วก็ลงเสียงด้วยว่ะ
พี่ก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้มันเหมาะกับจิ๊บ แล้วพี่แขกอ่ะทำน้ำพริกนางฟ้าพี่แขกไม่ได้ตั้งใจจะขายน้ำพริกนางฟ้านะพี่แขกแค่รู้สึกว่า
เออ
จิ๊บจะได้มีเพื่อน เราจะได้แบบมีอะไรขายเหมือนกันจากโรงงานเดียวกันแล้วก็มี story ที่มันเชื่อมโยงกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม หลากหลายพี่แขกมันมีความหลากหลาย อืม อืมใช่ใช่
แล้วต้องบอกคนดูนะคะว่าจริงๆแล้วพี่แขกอะไม่ได้ได้กำไรอะไรจากน้ำพริก นางฟ้าเลย พี่แขกอยากแค่ทำเป็นเพื่อนจิ๊บจริงๆเพราะว่า
เออ
โดยสเกลที่พี่แขกสั่งเนี่ยมันต้นทุนต่อกระปุกแพงมากเพราะพี่แขกอะ
ใช่
สมมติว่าตอนที่เราทำไว้เราสั่งกัน10,000กระปุกอะ แต่พอเราทำกันคนเดียวอะอย่างพี่แขกอะพี่แขกไม่ได้กะว่าพี่แขกจะหารายได้จากอันเนี้ยพี่แขกก็สั่งแค่300กระปุกเนี้ยพี่แขกไม่มีความลับนะพี่แขกสามารถบอกได้เลยว่าพี่แขกสั่งแค่300กระปุก
เออ
สั่งมาขายเป็นเพื่อนจิ๊บ
พี่ไข่แต่จริงๆน้ำพริก
ร้องไห้ยังร้องไห้ยังคุณดูร้องไห้ยังเนี่ย
เมียนั่งร้องไห้เลย
เนี่ยอีเมียร้องไห้ไปแล้ว
นี่คือทั้งหมด story ที่เราคุยกันเนาะจิ๊บเนาะ ที่เราคุยกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเตือนน่ะ
จริงจริงจริง เออหลายคนรอยาดมพงก็จะทำยาดมอยู่กำลังทำอยู่ที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่พงเขาก็จะทำยาดมที่เคยขายที่มอย
ใช่ จริงๆเออเนาะเนาะเนาะเออนี่เอาจริงๆ
ใช่จิ๊บคือตอนนี้จิ๊บก็เห็นว่าแม้แต่สื่อใหญ่ๆก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหม
เราก็ไม่เคยถาม เออ ถูกพี่แขก เออแล้วตอนนี้นะทุกคนน่ะถามถึงสินค้าของ Voice เยอะมากเท่าที่เราเจอนะยาดม
กาแฟ
กาแฟคองแคลง
คนอยากได้กาแฟ 3 in 1 มากแต่คลองแคลง impossible บอกเลยเพราะว่าคลองแคลงอ่ะสั่งทีละ 50,000 กระปุก
อืมจริง
อย่างต่ำ สั่งทีละหมื่นกระปุก25,000กระปุกที่พี่แขกรู้เพราะอะไรเพราะพี่แขกอ่ะอยู่ในฝ่ายไอ้ BD
อ่า
ของ Voice แล้วพี่แขกประชุมกับฝ่าย BD ซึ่งประชุมไป5 ครั้งอ่ะแล้วพี่แขกก็มาถามว่าพี่เก๋ BD ย่อมาจากอะไร
แต่มันคืออะไรอ่ะ
Business Development
อ๋อโอเค
คือแบบ
นี่ก็ไม่รู้
แขกวันนี้มีประชุม BD พี่เก๋ว่าประชุม BD เออกูไปประชุมกับเขากูก็ประชุม BD กูก็ดูกราฟยอดขายอยู่นั่นแหละ
Business Development
เอ๊ะ BD คืออะไรอะพี่เก๋ Business Development คุณ
นี่ก็ไม่รู้
จริงๆเหมือนคล้ายชื่อตึกเนาะเพราะว่าชื่อตึกเก่าคือ BBD แต่ก็นึกว่าประชุมตึกนี้อะไรเงี้ย
แล้วพอพี่แขกอยู่ในทีม Business Development น่ะมันทำให้พี่แขกเห็นกระบวนการของสินค้าทุกตัวไงพี่แขกรู้ว่าตัวไหนต้องสั่งเท่าไหร่
อืม อืม
ใครเป็น OEM ให้เรา
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้แล้วที่สำคัญอ่ะคือพี่แขกปรากฏว่า พอลงมาทำจริงๆแล้วนะหูมันแบบ มันเปิดโลกเรามากเลยนะ
ใช
เปิดโลกตั้งแต่ไปคุยกับโลกนี่คือเอาจริงๆนะเราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์เราเริ่มต้นจากสักแบบ60-70แล้วอ่ะมันก็ยังรู้สึกแบบ
่
มันต้องใช้ อะไรหลายๆอย่างเยอะมากเลยนะกว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นี้
ยังยากเลยใช่ไหมจี๊บมันไม่ง่าย
มันไม่ง่ายจริงๆทุกคน แล้วแบบก็มีอันนี้เราเข้าใจเลยเพราะว่าตอนที่ทำแล้วตั้งราคาแล้วก็พยายามดูบรรจุภัณฑ์เนี่ยหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ขาย99ทำไมไม่ขายราคาเดิม เราก็เลยแบบ
อืมง่ายทำน้อย
ใช่ตอนแรกคือนอยนิดนึงเลยนะแล้วแอบรู้สึกว่าเฮ้ยคนจะซื้อเปล่าวะ
ต้นทุนสูง
แต่ปรากฏว่าคือทุกคนเข้าใจพอทุกคนเข้าใจคือทุกอย่างคือจบ
โอ้โห
อืม
เข้าใจ
พี่แขกจะบอกว่าที่พี่แขกขายของนะจี๊บพี่แขกรู้เลยว่าทำไมคนน่ะมาทำธุรกิจแล้วเจ๊ง
เออ
เพราะอยากขายเยอะๆพออยากขายเยอะๆก็ไม่กล้าขายแพง
อ่า ใช่ใช่
แล้วความไม่กล้าขายแพงมันไม่ใช่การเอาเปรียบผู้บริโภคนะ
อืม
มันมีต้นทุนแบบ ต้นทุนทุกจุด
อืม
แล้วถ้าคนน่ะมองข้ามต้นทุน เหล่านี้แล้วคิดแต่ต้นทุนแบบ น้ำพริกกระปุกเนี้ยเรารับเข้ามา50 บาทดังนั้นเราก็ต้องขาย90 บาทก็พออะไรเงี้ยไม่ใช่
อ่าใช่ใช่
เรามีสิ่งที่เราต้องจ่ายให้แพลตฟอร์มเรามีสิ่งที่เราต้องจ่ายให้ภาษี เรามี VAT หน้า
ถูก
VAT หลังนะจี๊บ VAT จากผู้ผลิต VAT จากเรา VAT ผู้จัดจำหน่ายอ่ะโห VAT ไม่รู้กี่ทอดอ่ะ
เยอะมาก
นั่นนะคะ
เห็นแล้วรู้ซึ้งเลยจริงๆเออ พี่แขกสนใจขายทองบ้างไหม
ไม่
<laughs>
คนดูถาม
มีคนดูถามพี่แขกสนใจขายทองบ้างไหม
เพิ่งจัดรายการเรื่องทองกับพี่อ่างเนี่ย
เออเนาะนะฮะค่าธรรมเนียม
ไม่รบกวนจิ๊บแล้วเนาะให้จิ๊บไปขายของต่อ
โอเคขอบคุณพี่แขก
มาแล้วนะ
บ๊ายบาย
มาก
บ๊ายบายขาย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่โอด้วยนะครับไว้มีโอกาสเดี๋ยวเจอกันนี่
ดีๆนะเดี๋ ยวจะกดสั่งนะ
ตั้งใจจะเอาไปให้คุณ คำผกานะ เดี๋ยวจะเอาไปให้
ค่ะเดี๋ยวพี่จะสั่งมาที่สันคยอม
โอเคขอบคุณมากพี่โอขอบคุณพี่แขกนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ครับขอบคุณครับขายดีๆนะ